ฉีดรอบเดียวเพลี้ยไฟหายเลยนะคะ ลูกค้าเจซีตาจากหวีทองค่ะ บอกแล้วว่าเด็ดจริงค่ะลูกค้ารอบเดียวเนี่ยเพลี้ยตายเรียบเลยค่ะซองนี้คือตัวเก่งตัวขายดีเรื่องเพลี้ยนะคะลูกค้าราคาคือน่ารักประหยัดคุ้มค่าเลยค่ะ ดูสารกันก่อนเลยซองนี้ชื่อสารสามัญว่าอะซีทามีพริดค่ะลูกค้าเป็นกลุ่ม สี่ เอ ค่ะตรงจุดเรื่องเพลี้ยเลยค่ะเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยหอยจักจั่นเพลี้ยไก่แจ้ ได้หมดค่ะลูกค้า แล้วก็แมลงหวี่ขาวก็ใช้ได้ค่ะพวกหมัดผักแมลงบ่วงเนี่ยค่ะ ลูกค้านะใช้งานได้เลยค่ะ และหนอนชอนใบค่ะลูกค้าก็ใช้งานได้นะคะ ตัวสารอะซิทามีพริดนะคะ ลูกค้าออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะ โดยที่เขาเนี่ยสามารถดูดซึมทะลุผ่านใบได้ด้วยค่ะ เช่น ถ้าฉีดโดนบนใบเนี่ยก็ซึมมาที่ใต้ใบได้ด้วยค่ะเพลี้ยคือหลบไม่พ้นหนีไม่ได้ค่ะลูกค้าจัดการได้หมดเลยค่ะ ทั้งป้องกันแล้วก็กำจัดเลยค่ะซองนี้นะคะ ลูกค้าขนาดร้อยกรัมค่ะ อัตราใช้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ลูกค้าได้ประมาณ สอง ไร่ค่ะ เป็นยาเย็นนะคะ ฉีดได้หมดเลยค่ะ ทุกพืชทุกช่วงแล้วก็ฉีดผ่าดอกได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะลูกค้านะ ของเข้าพร้อมส่งเรียบร้อยค่ะ กดได้เลยค่ะ